สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 3 เวลาเรื่องการอ่านการเขียน บันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา จัดทำโดยคุณครูสันติชัยสอนสุขเจริญ โรงเรียน Watpracharangsan สังกัดองค์การบริหารส่วน การอ่านและบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา การบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะครับ โดยทั่วไปเนี่ยประกอบไปด้วยชื่อวันนะครับ เดือนพศนะครับ จะอยู่ส่วนบนของบันทึกนะครับ นะและเวลาเนี่ยก็คือเวลาทำกิจกรรมเนี่ยนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายของบันทึกนะและกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือของบันทึกนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยในการบันทึก นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่1นะครับ เห็นไหมครับ บันทึกกิจกรรมของแก้วตาเนี่ยในวันเสาร์ที่ 13 เมษายน พศ 2562 จะอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ เห็นไหม ทั้ง วันนะครับ เดือนปีพศนะครับ จะอยู่ด้านบน ส่วนเวลาเห็นไหมครับ เวลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ6 นาฬิกานะครับ แก้วตานั่งรถไฟไปบ้านยายนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเห็นไหมครับ10 นาฬิกาถึงบ้านยายละ 12 นาฬิกานะครับ รับประทานอาหารกลางวัน นะครับ 13 นาฬิกา 30 นาทีเดินทางไปสวนสนุก นี่คือบันทึกของเขานะทางด้านขวานี่คือกิจกรรมนะครับ 20 นาฬิกา 45 นาทีแก้วตาเข้านอนแล้วครับนะเห็นไหม นะนี่คือวิธีการเขียนบันทึกนะครับ นักเรียนจะไปบันทึก 6 โมงฝั่งนี้ 10 โมงฝั่งนี้หรือต่อกันอย่างนี้มันมองไม่รู้เรื่องนะครับ นักเรียนจะต้องจัดเป็นเวลาเลยนะครับ อย่างหนึ่งบรรทัด 6 โมงก็นี่เลยนะครับ แต่ถ้าเราบันทึกยาวนะครับ ในช่วง 6 โมงเราก็บันทึกต่อไปเลย พอถึงเวลา 10 โมงเงี้ยเราก็เลื่อนลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ไม่เอาไปต่อข้างบนนะครับ โอเค ดู นะอ่านบันทึกกิจกรรมของกตาเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อ วันเสาร์ที่ 13 พศ 2562 เวลา 6 นาฬิกานะครับ แก้วตานั่งรถไฟไปบ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นี่คือการอ่านนะครับ นะ 10 นาฬิกาแก้วตาถึงบ้านยาย นะครับ เวลา 12 นาฬิกาแก้วตารับประทานอาหารกลางวัน นี่คือ การอ่านบันทึกนะครับ นะ ต่อไปแก้วตาเดินทางไปสวนสนุกเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีและเข้านอนเวลา 20 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ นี่คือการอ่านบันทึกนะครับนะสั้นๆง่ายๆ ครับ นะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้งานนักเรียนนะครับให้ไปบันทึกกิจกรรมประจำวันของตัวเองนะครับบันทึกกิจกรรมประจำวันของใครนะครับของเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไรเขียนมาในวันศุกร์นะครับที่22ตุลาพ.ศ. 2564 7โมง8โมง10โมงนะครับ7โมงนักเรียนทำอะไรนะครับตื่นนอน8โมงอาบน้ำกินข้าว10โมงทำอะไรนักเรียนเขียนนะครับเขียนบันทึกกิจกรรมให้คุณครูนะครับแล้วถ่ายรูปส่งไลน์มาเดี๋ยวครูอ๊อฟจะย้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะโอเควันนี้คลิปสั้นนะครับ นะ คุณครูขอจบการนำเสนอนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ